คุณกำลังถูกใครบางคนหวงหนักมาก เขาคือใครขออภัยบอกทีนะคะ ขอพลังงานของคุณนะคะ ที่เข้ามาดูคลิปนี้หน่อย คุณจะมีบุคลิกลักษณะมีพลังงานประมาณไหน ขอพลังงานของคุณหน่อยนะคะ ขอพลังงานของคุณที่เข้ามาดูคลิปนี้หน่อย ห้าถ้วยพลังงานของคนธาตุน้ำมีนกรกฎพิจิกเก้าไม้คนธาตุไฟเมษสิงห์ธนูหนึ่งดาบพลังงานของคนธาตุลม เมถุนตุลกุมคิงถือดาบพลังงานของคนธาตุลมหกถ้วยพลังงานของคนธาตุน้ำมีนกรกฎพิจิก มีพลังงานของคนธาตุน้ำคนธาตุไฟคนธาตุลม เป็นคนที่เด็ดขาด เป็นคนเข้มแข็งนะคะ เป็นคนที่อดทน อดทนมากๆนะคะ เป็นคนที่ทำอะไรจะต้องมีแผนการ มีการวางแผนนะคะ เป็นคนที่จิตใจดี เป็นคนใจอ่อน เป็นคนดุที่ใจอ่อน เป็นคนที่เสียงดังฟังชัด แต่จริงๆใจบางมากๆนั่นเองนะคะ อาจจะมีเรื่องราวบางสิ่งบางอย่าง เรื่องราวในอดีตที่ยังคงฝังใจคุณอยู่ที่ยังคงเจ็บปวดเสียใจ เสียดายผิดหวังก็ได้นะคะ หากว่าเป็นความรักอาจจะเป็นคู่รักที่มีการรักๆเลิกๆกันมาก่อน เลิกกันไปแล้ววนกลับมาหากันใหม่ รีเทิร์นกลับมาหากันใหม่ก็ได้ ใจหนึ่งยังรัก ใจหนึ่งก็ยังเจ็บนั่นเองนะคะ เรามาดูกันนะคะว่าใครนะคะที่หวงคุณหนักมาก การถูกหวงจากใครบางคนนะคะ ใครคนนั้นเขาคือใครขออภัยบอกที ขอพลังงานของคนที่หวงคุณหนักมากหน่อยนะคะ ควีนถือเหรียญพลังงานของคนธาตุดินมังกรพฤษภกัน The Tower พลังงานของคนธาตุลม เมถุนตุลกุมนะคะแปดไม้คนธาตุไฟเมษสิงห์ธนูห้าดาบพลังงานของคนธาตุลมนะคะ แล้วก็เด็กถือดาบพลังงานของคนธาตุลม มีพลังงานของคนธาตุดิน คนธาตุลม คนธาตุไฟ พลังงานสัมพันธ์ แล้วก็ชัดเจนกับหัวข้อวันนี้มากๆนะคะ หึงหวงนะคะ หวงชัดเจน หึงชัดเจน ต้องเป็นคนเดียว ไม่มีที่หนึ่ง ไม่มีที่สอง ของของเขาก็คือของของเขา ของของเขาจะไม่มีแบ่งให้กับใคร ไม่ว่าจะเป็นของอะไร โดยเฉพาะกับคนรัก ต้องเป็นของเขาเท่านั้น ต้องรักเขาเท่านั้น ต้องโฟกัสอยู่ที่เขาเท่านั้น แม้ว่าคุณจะอธิบายทุกสิ่งทุกอย่างให้กับเขา ตัวเขานะคะ ก็อาจจะยังไม่ไว้ใจวางใจ มีการตามมองตามส่องด้วย เป็นคนดื้อ เป็นคนที่มีความเป็นตัวของตัวเองสูงมาก เป็นคนที่อารมณ์อาจจะมีความรุนแรงด้วยนะคะ อาจจะไม่ใช่คนที่ลงไม้ลงมือ แต่ว่าน้ำเสียงหรืออารมณ์ของเขาแปรเปลี่ยนไปได้ไวมากๆนั่นเองนะคะ เป็นคนที่มีความขยัน เก็บเงินเก่ง บุคลิกดี แล้วก็เป็นคนที่วางแผนถึงอนาคต แต่ก็เป็นคนที่เจ้าอารมณ์ หงุดหงิดง่าย ใจร้อนง่าย หุนหันพลันแล่นพอสมควรในพลังงานของเขานะคะ เรามาดูกันนะคะว่าเขาหวงคุณในเรื่องอะไรนะคะ คนคนนี้หวงคุณในเรื่องอะไร ปกติเป็นคนขี้หึงอยู่แล้ว ขี้หวงอยู่แล้วนะคะ ในพื้นฐานนิสัยของเขา ตอนนี้ยิ่งมีเรื่องบางสิ่งบางอย่างให้หึงให้หวงนะคะ ก็เลยกลายเป็นหึงหวงหนักมากนะคะ เขาหึงหวงคุณในเรื่องอะไรขอไพ่บอกที ความรัก คนรัก ความน่ารัก อัธยาศัยดี รู้จักคนเยอะ หรือว่าใครก็ชอบที่จะพูดจะคุยกับคุณ เขาหวงทุกคนที่เข้ามาอยู่ใกล้คุณนะคะ ครอบครัวความรักนะคะ คุณเป็นคนในครอบครัว เป็นคนในหัวใจของเขา เป็นคนรักของเขา เป็นของเขาแค่คนเดียวนะคะ คุณทำอะไรบางสิ่งบางอย่างด้วยตัวคุณเองนะคะ คุณอาจจะมีอะไรที่ไม่ได้บอกเขา บอกไม่หมด แต่ไม่ใช่เป็นความลับนะคะ บางสิ่งบางอย่างคุณก็อาจจะคิดว่ามันไม่ได้สำคัญที่จะต้องบอกต้องอธิบาย หรือเขาก็อาจจะรู้อยู่แล้วนั่นเองนะคะ แต่เขาเป็นคนที่ถึงแม้จะรู้อยู่แล้ว แต่ก็ยังอยากได้ยินจากคุณนั่นเอง เขาไม่อยากให้คุณทำอะไรตามลำพัง เขาอยากมีส่วนร่วมในทุกๆสิ่งทุกๆอย่างที่คุณทำที่คุณคิดที่คุณวางแผนนะคะ ความรัก คนรัก รักเดียวใจเดียว ดูแล take care เขาอยากจะตัวติดกันกับคุณ 24 ชั่วโมง เหมือนว่าเป็นคนคนเดียวกันเลยนั่นเองนะคะ พลังงานที่ขึ้นมามีแต่ความรักมากๆนะคะ เป็นไพ่ถ้วยมา4ใบเลยเนาะ แล้วก็การดูแลการ take care เอาใจใส่ การห่วงใย การดูแลกันไปไหนไปกัน การสร้างครอบครัวนะคะ เขากลัวคุณจะมีคนอื่น เขากลัวคุณจะปันใจให้กับใคร หรือยิ่งหากว่าคุณเคยผิดหวังเสียใจกับรักครั้งเก่า คุณยังลืมคนเก่าไม่ได้ หรือว่าคนเก่ายังตามตอแยคุณอยู่นะคะเขาหึงเขาหวงคุณหนักมาก เขาไม่อยากให้คุณกลับไปสนิทสนมกับคนเก่า หรือว่าหากคุณไม่มีคนเก่า เขาก็ไม่ชอบที่คุณจะสนิทสนมกับใครมากเป็นพิเศษนั่นเองนะคะ ตามมองตามส่องตามหึงตามหวง หวงหนักมาก หวงรุนแรงมากๆในพลังงานของเขา บางครั้งอาจจะโมโหโดยที่คุณไม่ทันรู้ตัวรู้สาเหตุเลยก็ได้ว่าเขาโมโหอะไร เขาหงุดหงิดอะไร จริงๆก็คือเขาแอบหึงแอบหวงคุณนั่นเองนะคะ ทุกครั้งที่เขาขึ้นเสียงเขาหงุดหงิดเขาเหมือนกับไม่รู้ว่าโมโหอะไรมานะคะ นั่นก็เพราะว่าเขาไม่ได้บอกคุณว่าเขาหึงหวงคุณในเรื่องอะไร อาจจะเป็นการเข้าใจผิดกันมอง อาจจะเป็นการเข้าใจผิดกันเห็นคุณไปคุยกับใคร สนิทสนมกับใคร หัวเราะกับใคร แค่เห็นคุณมีความสุขหรือว่าหัวเราะ กับคนอื่นเขาก็รู้สึกน้อยใจแล้วนั่นเองนะคะ คนคนนี้รักคุณมากๆ แล้วก็อยากเป็นคนสำคัญในใจของคุณมากๆ อยากเป็นคนสำคัญคนเดียว อยากให้คุณรู้สึกว่าคุณขาดเขาไม่ได้ ชีวิตของคุณอยู่ไม่ได้ถ้าไม่มีเขา หากว่าเขาได้รับรู้ถึงปฏิกิริยาของคุณแบบนั้น ความรักที่คุณมีให้กับเขา ยิ่งคุณแสดงออกว่าคุณรักเขามากแค่ไหน เขายิ่งมีความสุข เขายิ่งอ่อนโยนกับคุณมากเท่านั้นนั่นเองนะคะ เหมือนเป็นคนที่มีความเชื่อมั่นในตัวเอง แต่จริงๆแล้วไม่มีความเชื่อมั่นในตัวเองเลย อยากได้ยินคำว่ารัก อยากให้คุณ confirm อยากให้คุณพูดถึงความรักที่คุณมีให้กับเขาในทุกๆวัน หากว่าคุณพูดให้เขาได้ยินทุกวันนะคะ คนคนนี้จะอารมณ์ดี คนคนนี้จะเชื่อมั่นในตัวเองมากๆ แต่หากว่าช่วงไหนที่คุณดูเฉยเมยเมินเฉย ไม่ค่อยสนใจ ไม่ค่อยบอกรัก คุณจะเห็นปฏิกิริยาของเขา ความหงุดหงิด ความประชด หรือว่าทะเลาะกันโดยไม่มีสาเหตุ นั่นก็เพราะว่าเขาหึงหวงคุณหนักมาก เขาอยากได้ยินคำว่ารักจากคุณทุกวันนั่นเองนะคะ